ทางสำนักงานคปภ.จะนัดบริษัท ประชุมเลยนะครับ เพื่อที่จะไล่เป็นรายๆตามที่กำหนดไว้เนี่ย ที่ท่านส่งมานี่นะครับ ว่ารายไหนติดอยู่ตรงไหนตรงไหน นะครับนะนี่คือ process ที่สำนักงานจะรับแล้วก็ดำเนินการนะ ไปตามนั้นนะครับ นะ แล้วท่าน ขอที่ติดต่อ
อย่างแม้กระทั่ง แต่ บางครั้งผู้ร้องที่มายื่นเรื่องเนี่ยกับผู้รับ นะครับพอมาดูเอกสารดูบอกว่ามีทุกอย่างครบแต่
เอางี้นะเอางี้นะครับ ทางบริษัทรวมทั้งทีมงาน วันนี้รับเรื่องไปแล้วให้บริษัทถ้าแยกได้กลุ่มที่รับนัดไปแล้วเนี่ยนะก็แยกได้ก็ดีถ่ายเอกสารอย่างนี้นะเรามีเอกสารที่ที่ถ่าย เราหากระดาษมาหน่อยไหม เออจดไปก็ได้ว่าชื่ออะไร
คือบอกคนว่าอย่าเพิ่งไปยื่นตอนนี้ทาง
ไม่งั้นนะเดี๋ยวอย่างนี้นะ
ไม่งั้นก็นี่ก็ได้ครับถ่ายใบ
เนี่ย พี่
คปภ
นี้ก็ได้ครับถ่ายใบนี้ใบเดียวก็ได้ครับแล้วแล้วรวมมาเป็นปึ้ง
เออ เดี๋ยวเรามีถ่ายเอกสารเราอยู่ไหนเอาถ่ายเฉพาะกลุ่มนี้ก่อนนะทนายนะ รวบรวม
จริงๆมันถึงคิวที่มันต้องโอนเงินแล้ววันนี้สามารถช่วยเหลือเขาได้บ้างไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอามาดูเลยว่าใครที่ได้ดีลก่อนหน้านู้นนะทำไมทางนี้ยังไม่จ่ายเลยถ้ามีในหน้างานตอนนี้เลยก็ดี
มีค่ะมีค่ะ
เออเอามาท่านเขียนไว้ตรงไหนไหมครับ
ค่ะมีวันที่วันจ่าย
ขอ เดี๋ยวทำยังไงจะ
อันนี้มีระบุวันจ่ายเลยค่ะ
จริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอกระดาษไปจดมาได้ไหมจดชื่อแล้วก็
ทำอย่างนี้เดี๋ยวทำแยกเลยก็ได้ครับเพราะว่าว่า
ทำแยกต่างหากมาเลยเนี่ยเอาคนที่ได้รับนัดก่อนนี่มาให้ทาง คุณเมธีเอาไปเอาไปดำเนินการก่อนเลยก็ได้
คือตอนแรกเนี่ยบางคนได้รับข้อความว่ามีการอนุมัติอนุมัติแล้วอ่าตอนแรกอยู่ในระหว่างพิจารณาสินเชื่อเออสินไหมนะคะแล้วก็ข้อความที่สองมาว่าอยู่ในการอยู่ขั้นตอนการอนุมัติอ่าแล้วมีการอนุมัติ
ก็เป็นก็ก็มีประเด็น นะครับเออก็ก็คือมันมันเป็นมรสุมนะท่านนะก็เรียนท่าน เออ นะ ก็ผมคิดว่าจะ
อ่าแต่ถึงเวลาเงินไม่เข้ามา
อ่ะไม่เป็นไรครับเรื่องนี้เราเราทราบแล้วแต่ว่าขอเป็นเอกสารตามที่ท่านท่านรองเลขาแจ้งมานะครับเราจะได้พนักงานที่จะสแกนก็จะสแกนเอกสารในส่วนหนึ่งก่อนนะครับข้างบนก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
น่าจะ น่าจะพอเข้าใจวิธีการ
ต้องต้องเรียนตรงๆครับตอนนี้จำนวนที่มายื่นเรื่องอยู่เยอะไม่ใช่เหตุการณ์ปกติตอนนี้เราเป็นโรคระบาดซึ่งซึ่งจำนวนที่มาใช้บริการเยอะมากในแต่ละวัน
ข้อความมาวันที่เจ็ดตอนหกโมงเย็นว่าเอกสารไม่ครบค่ะพรุ่งนี้เราจ่ายเงินให้ไม่ได้วันที่แปด
อันนี้เป็นจำนวนจะเอ่อเป็นกี่คน
ในอ่า มีเครือข่ายที่ที่ที่มีคนส่งกันมาในราย
ถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างนั้นผมขอขอดูเป็นแต่ละเคสเลยได้ไหมครับเพราะว่าจะได้เช็คให้ได้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ยเอกสารส่งเข้ามาถึงด้านหน้า
คนที่ได้ดีลวันที่แปด อ่าก็คือได้ใบดีลแล้วคือเราเรามาเช็คเอกสารกันหน้าบริษัทอยู่แล้วใช่ไหมคะถึงจะออกใบดีลว่าเอกสารครบอยู่ดีวันที่เจ็ดประมาณหกโมงครึ่งมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่าเอกสารไม่ครบ เนี่ยค่ะคือจะไม่ครบได้ไงในเมื่อเราได้ใบดีลแล้วเราเช็คพร้อมกันข้างหน้า
โอเคก็เป็นพนักงานบริษัท ก็ก็ช่วยช่วยกันบางคนเขาก็ช่วยกันทำงาน
ก็เนี่ยค่ะคือทางทางเขาเป็นคนแจ้งมาเองว่า
ก็ก็เรียนท่าน
อ่า
โอเค นี้ก็ก็เรียนท่าน ผู้นำนะครับที่พา ทีมงานมา ที่นี่เอ่อ
ยืนยันจริงว่าจะมีการโอนเงินให้จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยคือเราจะเชื่อถือได้ไหมคะ
ถ้าเป็นของคุณนนท์ใช่ไหมครับเอ่อถ้าของคุณนนท์คุณนนท์เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับประสานเรื่องนี้โดยตรงอยู่แล้วครับที่สามารถเชื่อถือได้ครับถ้าของคุณนนท์นะ